ปกติชอบใส่นาฬิกาแต่ไม่กล้าซื้อ วันนี้ใครเป็นคนเปิดดูวิดีโอนี้ โชคดีจริงๆ นาฬิกาเรือนนี้ ในห้างขายถึง 3,888 ตอนนี้เจ้าของเปิดร้านอาหารใหม่ อยากจะเปิดตลาดเร็วๆ วันนี้มีโปรโมชั่นใหญ่สำหรับแฟนคลับทุกคน ก่อนหน้านี้ไม่ใช่ขาย 3,888 เหรอ วันนี้ไม่ต้องจ่าย 3,000 ไม่ต้อง 2,000 ลิงก์ด้านล่าง ไปดูเองได้เลย ต้องเซอร์ไพรส์แน่นอน แต่ราคาพิเศษมีแค่ 50-60 ออเดอร์ ตกลงกันแล้ว ทุกคนสั่งได้แค่หนึ่งออเดอร์ บางคนถามว่าทำไมถึงถูก เป้าหมายคือเพื่อสร้างชื่อเสียงที่ดี หลังจากได้รับสินค้าแล้ว ถ้าชอบ ช่วยกันโปรโมทหน่อยก็พอ นาฬิกาเรือนนี้มีเลนส์แก้วเคลือบแข็งแรงสูง ปกติถูกรอยขีดข่วนยังไงก็ไม่มีรอย คุณภาพรับประกันแน่นอน และดูสิ หนังนุ่มมากเหมาะกับข้อมือเรา หน้าปัด 40 เซนติเมตร มองแป๊บเดียวก็รู้ว่าเป็นนาฬิกาหรู ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ ก็ใส่นาฬิกาเรือนนี้ได้ ใส่กี่ปีก็ไม่ตกยุค ชอบก็กดลิงก์ด้านล่างไปดูเลย ถ้ากลับมาขาย 3,888 แสดงว่าโปรโมชั่นจบแล้ว เราก็ไม่ต้องสั่งอีก